สวัสดีค่ะนะคะพบกับครูตาลอีกเช่นเคยนะคะกับรายวิชาคณิตศาสตร์ เมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการบวกใช่ไหมคะนักเรียน อันนี้คือเฉลยที่เราทำไปแล้วใช่ไหมคะเขาบอกว่า โจทย์เขาถามว่ามีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมดกี่ต้น โจทย์เขาบอกมาอยู่แล้วว่าต้นหอมคือ2ต้นใช่ไหมคะ ต้นผักชีเขาก็บอกมาแล้วว่ามี6ต้นนะคะดังนั้น6บวก2 2บวก6ก็ต้องเท่ากับ8ใช่ไหมคะโอ้โหนักเรียนเก่งมากทำถูกหลายคนทำถูกทุกคนเลยมาดูข้อต่อไปเขาบอกว่า พ่อมีมะละกอสุก3ผล มะละกอดิบอีก3ผลใช่ไหมคะพ่อมีมะละกอทั้งหมดกี่ผลนี่โจทย์เขาถามมาแล้วเขาก็ให้คำเขาให้มาแล้วว่าพ่อเนี่ยมีมะละกอทั้งหมดกี่ผลนี่อันนี้คือคำถามส่วนโจทย์บอกมาแล้วว่าพ่อมีมะละกอสุก3ผล นักเรียนก็แค่เอาใส่ นี่ไปเอามาจากโจทย์เลยใช่ไหมคะมะละกอดิบเขาก็บอกมาแล้วว่า3ผล ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะได้ว่า3บวก3 3บวก3มี3แล้วนับต่ออีก3ไปค่ะ3ก็คือ4 5 6 3บวก3ก็เท่ากับ6ใช่ไหมคะอันนี้เขาให้นักเรียนเขียนคำถามและ ที่เขาบอกมาเองใช่ไหมคะเขาบอกว่าโจทย์ถาม ครูมีเมล็ดถั่วเขียว5ถุงซื้อมาเพิ่มอีก3ถุงครูมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมดกี่ถุงโจทย์ถามว่าครูมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมดกี่ถุงอันนี้คือคำถามใช่ไหมคะให้นักเรียนเขียนลงไปเลยใช่ไหม ต่อไปโจทย์บอกอะไรบอกมาแล้วว่าครูมีเมล็ดถั่วเขียว5ถุง แล้วก็ซื้อมาเพิ่มอีก3ถุงดังนั้นก็แค่เอา5บวก3นะคะที่มีอยู่แล้วแล้วก็ซื้อเพิ่มมาอีก5บวก3ก็เป็น8โอเคใช่ไหมคะมาดูหน้านี้เขาบอกว่า มีคนทำความสะอาดห้อง นะคะ ห้องเรียน9คนมีคนอาสามาช่วยอีก1คนมีคนทำความสะอาดห้องเรียนทั้งหมดกี่คนใช่ไหมคะมีแล้ว9คนมาช่วยเพิ่มก็คือบวกใช่ไหมคะ เพิ่มก็คือบวก9บวก1ก็ต้องเท่ากับ10นั่นเองนะคะอันนี้คือเฉลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนนะคะเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกก็คือนะคะจะไม่ได้หาคำตอบแต่ว่าให้นักเรียนเนี่ยตั้งโจทย์เอาเอง ตั้งโจทย์เอาเองจะเป็นยังไง เขาบอกว่าอะไรคะ ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์บอก1เส้นอย่าลืมนะเขาบอกนะคะโจทย์บอกเนี่ยให้ขีดเส้น1เส้นนะคะและขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถาม2เส้น ให้ขีด โจทย์บอก1เส้นโจทย์ถาม2เส้นนะคะเรามาดูนะคะ โจทย์ปัญหา ในห้องสมุดมีนักเรียนชาย4คนนะคะ และนักเรียนหญิง3คน มีนักเรียนทั้งหมดกี่คนครูตาลบอกไปแล้วว่าถ้าโจทย์บอกเนี่ยให้ขีด1เส้นเขาบอกมาแล้วใช่ไหมคะว่าในห้องสมุดมีนักเรียน4คนดังนั้นขีดเส้นใต้กี่เส้นคะ1เส้น ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ขีดเส้นใต้ลงไป หมดหรือยังที่เขาบอกมายังเพราะเหลืออะไรคะนักเรียนหญิงอีก3คน ไม่ต้องขีดต่อกันนะคะให้ขีด ช่องมันช่องที่ว่างด้วยนะคะ3คนใช่ไหม อันนี้คือโจทย์บอกเนาะให้ขีด1เส้น แล้วเขาบอกว่าโจทย์ถามว่ามีนักเรียนทั้งหมดกี่คนขีดกี่เส้นคะ เขาบอกว่าถ้าเป็นคำถามให้ขีด2เส้นนะคะ ขีด2เส้น แบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนข้อ2นะคะให้นักเรียนลองดูนะคะว่าอ่านโจทย์ว่าเขาถามอะไรและเขาบอกอะไรให้ขีดเส้นตามที่เขากำหนดมานะคะ เรามาต่อหน้า69นะคะหน้า69เขาถามว่า เขียนสิ่งเขาบอกว่าเขียนสิ่งที่โจทย์ถามเขียนสิ่งที่โจทย์ถามเพื่อสร้างโจทย์ปัญหาการบวก เดี๋ยวครูตาลจะลองทำเป็นตัวอย่างให้1ข้อนะคะ นักเรียนดูดีดูค่ะว่าเขามีอะไรเอ่ย เขามีนักเรียนผู้หญิงผู้ชาย มีอะไรเอ่ยเขาถืออะไรคะ เขาถือ กระติกน้ำเขาบอกว่ามีกระติกน้ำบนโต๊ะ7ใบจริงไหม1 2 3 4 5 6 7วางเพิ่มอีก3ใบ3ใบมาจากไหน ผู้หญิงถือ1ใบผู้ชายถืออีก2ใบใช่ไหมคะดังนั้นนักเรียนจะสร้างประโยค สร้างประโยคโจทย์นี้ว่าอย่างไรคะ เดี๋ยวครูตาลจะ สร้างให้ดูสักหนึ่งประโยคนะคะโจทย์เดี๋ยวครูตาลจะเขียนให้ดูนะอย่างเช่น ถามว่า มีกระติกน้ำทั้งหมดกี่ใบอันนี้คือ โจทย์เราจะสร้างโจทย์ขึ้นมาเองนะครูตาลจะเขียนว่ามี กระติก น้ำ ทั้งหมดกี่ใบ ใช่ไหมคะ อันนี้คือการ ตั้งโจทย์ขึ้นมาเองนะคะ ดังนั้นให้นักเรียนนะคะดูภาพเหตุการณ์นะคะว่าเขาทำอะไรอยู่มีจำนวนกี่จำนวนมีอยู่กี่ชิ้นกี่อันนะคะอันนี้คือมีไม้กวาด3อันแขวนเพิ่มอีก2อันนักเรียนจะสร้างโจทย์ปัญหาจากตรงนี้จากภาพนี้สร้างด้วย คำว่าอะไรดีนะคะอย่างเช่นข้อแรกคือมีกระติกน้ำทั้งหมดกี่ใบดังนั้นตรงนี้นักเรียนจะตั้งว่าอะไรดีคะ ลองดูนะมี2ข้อหน้า69มี2ข้อนะคะ หน้าที่70นะคะหน้าที่70เขาบอกว่า สร้างโจทย์ปัญหาการบวกเราอยู่ที่การบวกนะคะ เขาบอกว่า5บวก4 5บวก4มาจากไหนคะ5บวก4ก็ มีคนบนรถกี่คนคะคนบนรถบัส1 2 3 4 5มีอยู่5คนคนบนรถมีอยู่5คน นะคะ มีคนมาอีก4คนคนมาอีก4คนอยู่ตรงไหน1อยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ1 2 3 4กี่คนคะ4คนนะคะตรงนี้นักเรียนอาจจะเขียนว่าอะไรคะ สร้างว่า มีคนบนรถทั้งหมดกี่คนใช่ไหม อาจจะเป็นคำถามที่ว่ามีคนบนรถ มีคนบนรถนะคะทั้งหมดกี่คน แบบนี้อันนี้คือสร้างโจทย์นะคะสร้างโจทย์ปัญหาการบวกใช่ไหมคะตรงนี้ ตรงนี้ เขาให้รูปภาพมาก็คือ อะไรคะมีโดนัทช็อกโกแลตกับโดนัทสตรอเบอรี่ นักเรียนจะเขียนตรงนี้ว่าอะไร เขียนว่าอะไรดีคะ ให้นักเรียนสร้างคำถามนะคะสร้างคำถามขึ้นมาเองและ อะไรคะ มีโจทย์บอก และก็ โจทย์ถามเช่น มี โดนัทช็อกโกแลตกี่ชิ้นคะช็อกโกแลตกี่ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 ชิ้น มีโดนัทสตรอเบอรี่กี่ชิ้นคะ1ชิ้นให้เขียนไปด้วยนะว่าสตรอเบอรี่โดนัทสตรอเบอรี่โดนัทช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขียน คำถามก็คือ อะไรคะ เช่นมีโดนัททั้งหมด กี่ชิ้นประมาณนี้นะคะส่วน นี่โจทย์ใหญ่อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะโจทย์ใหญ่คือนี่ ก็คือ1บวก4ให้นักเรียนนะคะสร้างโจทย์ขึ้นมาเองนะคะสร้างโจทย์ขึ้นมาเอง ยกตัวอย่างห้ามเขียนตามครูตาลนะหรือนักเรียนจะ ใช้คำถามที่ใกล้เคียงกันก็ได้นะคะแต่ไม่ต้องเขียนตามครูตาลนะให้ดูเป็นแนวทางนะคะเดี๋ยวคุณครูตาลจะเขียนให้ดูนะคะสักครู่นะ คุณครูตาลสร้างโจทย์มานะคะโดยการเอาเลขจากที่เขากำหนดมานะคะโดยตั้งว่า มีขนมตาล1ชิ้นจากโจทย์คือ1ใช่ไหมคะ มีขนมถ้วย4ชิ้นนี่จากโจทย์4ชิ้น ฉันมีขนมตาลและขนมถ้วยทั้งหมดกี่ชิ้นอันนี้คือการสร้างโจทย์ขึ้นมาเองนะคะให้นักเรียนคิดโจทย์ขึ้นมานะคะ โดยใช้ตัวเลขแบบนี้ที่เขาให้มานะคะแล้วคุณครูตาลจะรอตรวจดูนะคะ สวัสดีค่ะ